สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการทันข่าวกทมออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม บางกอก Channel วันนี้อยู่กับดิฉันกมลวรรณ ยานำพรค่ะ คุณผู้ชมคะรายการทันข่าวกทมก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยไปเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้ค่ะ ทางกรุงเทพมหานครนะคะ เดินหน้าขับเคลื่อนการฟื้นฟู และพัฒนาพื้นที่คลองลาดพร้าว คลองเปรมประชากร และคลองแสนแสบค่ะ โดยนายชวินศิรินาถรองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการด้านประชาสัมพันธ์ สร้างการเรียนรู้ขับเคลื่อนการฟื้นฟู และพัฒนาพื้นที่คลองลาดพร้าว คลองเปรมประชากร และคลองแสนแสบ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้บริหารสำนักการระบายน้ำ สำนักการจราจรและขนส่ง สำนักสิ่งแวดล้อม สำนักพัฒนาสังคม สำนักการศึกษา สำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว สำนักงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขต ยี่สิบเอ็ด เขต ที่มีคลองภายในพื้นที่ และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม โดยในที่ประชุมนะคะ รายงานผลการประชุมคณะอนุกรรมการ ด้านประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ โดยมีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธาน ซึ่งจัดการประชุมไปแล้ว สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมติกำหนดแนวทางการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบ on air ออนไลน์ on ground และ out of home รวมทั้งมอบ ททบ ห้า จัดทำวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ ภายใต้คำสั่งคณะกรรมการบริหารจัดการสิ่งก่อสร้างรุกล้ำลำน้ำสาธารณะ และมอบ เอ็น บี ที จัดทำวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์การพัฒนาคลองลาดพร้าว คลองเปรมประชากร และคลองแสนแสบ โดยมอบทุกหน่วยงานทำวิดีทัศน์ที่ผลิตโดย ททบ ห้า และ เอ็น บี ที เผยแพร่ในทุกช่องทาง พร้อมรวบรวมผลการเผยแพร่ส่งให้สำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร รวบรวมเพื่อนำเสนอคณะกรรมการ บริหารจัดการสิ่งก่อสร้างรุกล้ำลำน้ำสาธารณะ และให้จัดกิจกรรม on ground ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนทุกหน่วยงานที่มีความพร้อมสามารถจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ได้ทันที และส่งผลการดำเนินงานให้สำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครรวบรวมรายงาน นอกจากนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครได้เสนอแผนการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาและดูแลรักษาคลองเพื่อให้สำนักสำนักงานเขตมีแนวทางการประชาสัมพันธ์ที่สอดคล้องและเป็นเอกภาพทั้งในระดับกรุงเทพมหานครและของภาครัฐภายใต้แนวคิดรับรู้ยอมรับปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นและเกิดการยอมรับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูแลรักษาและใช้ประโยชน์คลองร่วมกันประกอบด้วยรับรู้การสื่อสารให้ประชาชนรับรู้และตระหนักถึงแหล่งกำเนิดน้ำเสียสาเหตุของน้ำเน่าเสียปัญหาน้ำท่วมขังที่เกิดจากขยะสิ่งก่อสร้างลุกล้ำลำน้ำสาธารณะและการแก้ไขที่ต้องมาจากการร่วมมือของทุกภาคส่วนจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจแหล่งกำเนิดน้ำเสียสาเหตุน้ำเน่าเสียน้ำท่วมขังผู้อำนวยการเขตเดินดินลงพื้นที่สร้างความรู้และความเข้าใจกับประชาชนพร้อมเปิดตัวมาสคอตปลาตะเพียนเดินเท้าเข้าชุมชนประชาสัมพันธ์ความคืบหน้าการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ยอมรับสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเครือข่ายต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนให้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ความจำเป็นและประโยชน์ของการดำเนินงานรวมทั้งสื่อสารกับประชาชนเพื่อให้เกิดการยอมรับตระหนักถึงประโยชน์ที่จะได้รับในมิติต่างๆตลอดจนยินดีให้ความร่วมมือโดยจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมออนกราวรวมถึงผอ.เขตเดินดินลงพื้นที่ต่อเนื่องประชาสัมพันธ์ความคืบหน้าการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และจัดกิจกรรมพัฒนาคูคลองเนื่องในวันสำคัญต่างๆและปรับเปลี่ยนสื่อสารการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนส่งผลให้คุณภาพน้ำดีขึ้นคุณภาพชีวิตในมิติต่างๆดีขึ้นเกิดชุมชนต้นแบบริมคลองโดยจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์จัดกิจกรรมออนกราวและผอ.เดินดินลงพื้นที่ต่อเนื่องประชาสัมพันธ์ความสำเร็จและความพึงพอใจของประชาชนทั้งนี้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบพร้อมมอบหมายทุกสำนักงานเขตสำรวจพื้นที่พร้อมจัดทำแผนพัฒนาคลองส่งให้สำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเพื่อรวบรวมและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยในการนี้นะคะรองปลัดกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่าเพื่อให้การประชาสัมพันธ์สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึงสำนักงานและสำนักงานเขตควรสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินงานเช่นชุมชนโรงเรียนสถานประกอบการร้านค้ากลุ่มกิจกรรมที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การประชาสัมพันธ์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้การประชาสัมพันธ์ที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งที่จะประชาสัมพันธ์ที่ดีเพื่อกระตุ้นความสนใจของประชาชนสร้างกระแสการรับรู้และสร้างพลังขับเคลื่อนของสังคม สำหรับโครงการพัฒนาและฟื้นฟูคลองของกรุงเทพมหานคร เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างชัดเจน สำหรับสำนักงานเขตต้องช่วยขับเคลื่อนด้านอื่นๆ นอกเหนือจากการสร้างเขื่อนและการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเป็นงานด้านศักยภาพ การประชาสัมพันธ์ประโยชน์ของการดำเนินโครงการ ในภาพรวมจะได้รับการตอบรับที่ดี ต้องขยายผลให้ครอบคลุม มิติ สี่ มิติ คือ หนึ่ง มิติด้านคุณภาพชีวิต การป้องกันน้ำท่วม ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความสะดวกในการเดินทางและสุขภาพ สอง มิติด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะและความเป็นระเบียบเรียบร้อย การดูแลคุณภาพน้ำและการบำบัดน้ำเสีย ความร่มรื่นสวยงาม สาม มิติด้านเศรษฐกิจ สร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ แหล่งท่องเที่ยว เส้นทางท่องเที่ยว จุดพักผ่อน และ สี่ มิติด้านสังคม ความสัมพันธ์ของคนในชุมชน กิจกรรม และพื้นที่สำหรับคนทุกวัยได้ใช้ประโยชน์ การเป็นแหล่งเรียนรู้พัฒนาคลอง และส่งต่อถึงคนรุ่นหลัง ดังนั้นสำนักงานเขตและสำนักควรร่วมกันพัฒนาชุมชนริมคลองให้มีความน่าสนใจ และสอดรับกับมิติดังกล่าว เช่น การสร้างจุดเช็คอิน การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การส่งเสริมและพัฒนาร้านค้าของชุมชน ควบคู่กับการขอความร่วมมือไม่ทิ้งขยะและน้ำเสีย เพื่อให้การพัฒนาและฟื้นฟูคลองของกรุงเทพมหานคร สัมฤทธิ์ผลและยั่งยืนต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้กันค่ะ โดยศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษในอากาศของทางกรุงเทพมหานครนะคะ รายงานถึงสถานการณ์ของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจวัดได้ สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่าไม่เกินมาตรฐานในทุกพื้นที่ที่มีการตรวจวัด ดัชนีคุณภาพอากาศของสถานีตรวจวัดของกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่อยู่ในระดับคุณภาพอากาศดีมาก ส่วนสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้นะคะ เมฆบางส่วนกับหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งที่ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามสำหรับวันนี้รายการทันข่าวกทมก็หมดเวลาลงไปแล้ว กลับมาติดตามรายการทันข่าวกทมได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฮะ แจ็คแฟนฉันตายแล้วเหรอ ไม่น่าเลย แชร์ดีกว่า นี่ไง ใช่จริง ๆ ด้วย
ยังไม่ตาย เอาเป็นไหวไหมแม่
ง้างนิ้วไว้ก่อนนะครับ ต้องเช็คก่อนแชร์เพื่อความชัวร์ทุกครั้ง ผมกราบแล้วครับ แชร์ช้าๆ ได้พระเล่มงามนะครับ
โอเค
เตรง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 